เรื่องระหว่างคุณและเขาพอจะมีทางที่จะเป็นไปได้บ้างไหมอย่างไรอ่ะมาจ้าก็พบกันในคลิปแบบ Random กับแม่หมอกันอีกเช่นเดิมนะคะวันนี้เราก็จะลองมาเปิดพลังงานของเขาคนนั้นกันดูนะคะกับหัวข้อนี้นะอ่ะมาค่ะให้คุณนะคะนึกถึงหน้าเขาคนนั้นได้เลยแล้วส่งพลังงานมาให้ไพ่มาให้แม่หมอนะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าเรื่องระหว่างคุณและเขาเนี่ยพอที่จะมีทางเป็นไปได้บ้างไหมไม่ว่าคุณและเขานะคะจะ เป็นความสัมพันธ์แบบรูปแบบใดสถานะใดก็ตามแต่นะอันนี้ไม่ได้จำกัดเลยนะคะ ไม่ได้เจาะจงนะเรามาดูกันว่าท้ายที่สุดอะมันจะมีทางเป็นไปได้ไหม คุณได้หนึ่งถ้วยนะคะคุณได้เด็กถือดาบค่ะ10อะไร9เหรียญ และ3ถ้วยนะคะโอเคไพ่ใต้สำรับนะคะเป็นควีนถือเหรียญอะ มาดูกันเลยว่าท้ายที่สุดแล้วเรื่องระหว่างคุณและเขาจะมีทางเป็นไปได้ไหม แม่หมอว่า เรื่องระหว่างคุณและเขาอะค่ะมันเป็นเหมือนแบบว่าเป็นความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มต้นเนาะเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ในชาว Random นี่นะพลังงานส่วนใหญ่นะคะที่ไพ่จับได้แม่หมอมีความรู้สึกว่า คุณน่ะยังรู้จักกันไม่ดีพอเลยยังรู้จักกันไม่ดีพอแล้วก็คือแบบตัดสินใจมาคบมาคุยมารู้จักกันอะไรอย่างนี้เนาะเป็นเหมือนแบบ พอเจอกันครั้งแรกถูกชะตาแล้วก็เลยแบบว่าคิดว่าอันเนี้ยมันคือความรักแหละแล้วก็เลยมาคุยมาอะไรกัน แม่หมอมีความรู้สึกว่าเรื่องระหว่างคุณและเขานะคะผล สุดท้ายแล้วจะมีความเป็นไปได้ไหมแม่หมอว่าค่อนข้างยาก อ๋อแม่หมอว่ามันต้องเป็นความสัมพันธ์แบบคุยแบบไม่มีสถานะอะไรแบบนี้แน่เลยคุยแบบว่าคุยโดยที่ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อไปจะเป็นยังไงต่อไปยังมืดมนยังอะไรอยู่เลยอย่างเงี้ยยังไม่พบ ไม่เห็นอะไม่เห็นทางออกว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเหมือนมันลิบหลี่เหมือนมันไม่เห็นอะแบบดูไม่ออกดูไม่รู้เลยอย่างเงี้ย ว่าสถานะของคุณแล้วเขาจะเป็นยังไงต่อไปอย่างเงี้ยนะคะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เรื่องระหว่างคุณและเขาแม่หมอมันน่าจะเป็นในรูปแบบเนี่ยค่ะเป็นสุดท้ายแล้วก็น่าจะเป็นในรูปแบบแบบคนคุยเป็นในรูปแบบว่าคุยแบบเพื่อนแบบอะไรเงี้ยอะแม่หมอจะแยกให้แบบนี้แล้วกัน ที่บอกไปข้างต้นนะคะบอกว่าพวกคุณและเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเพิ่งรู้จักกันอะไรอย่างนี้เราเพิ่งรู้จักกันแล้วก็ถูกชะตากันแล้วก็มาคุยกันแล้วคิดว่าคือตัวคุณอาจจะแบบคิดแล้วก็แน่ใจว่าอันเนี้ยคือความรักเนี่ยว่าเราชอบคนนี้จริงๆและอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วพอต่อไปเรื่อยๆถ้าคุณและเขานะคะได้ทำความรู้จักกันอะไรอย่างนี้เนาะได้คุยกันมากขึ้น ได้รู้จักกันมากขึ้นนะคุณความคิดนั้นคุณอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ใช่ว่ะเราคงจะไม่ได้รักเขาแบบนี้มึงหรือไม่เราก็ไม่พร้อมอ่ะไม่พร้อมที่จะแบบอยู่กับเขาในสถานะอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่ายังคงคบกันเป็นเพื่อนเป็นคนที่วนเวียนในชีวิตอะไรกันแบบนี้ได้ค่ะเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางเนี่ยเป็นไปในรูปแบบเนี่ยคือมันอาจจะไม่ได้พัฒนามากไปกว่าเดิมอะไรเงี้ยแต่มันน่าจะหยุดกันแค่คนคุยหยุดกันแค่ ความสัมพันธ์แบบเพื่อนอะไรแบบนี้มากกว่าแล้วก็ในสำหรับในสถานะของคนที่คุยแบบไม่รู้แบบมืดมนนะแบบไม่รู้ว่าจะเอายังไงทางออกอยู่ทางไหนอะไรเงี้ยจะเป็นยังไงต่อไปแม่หมอว่าเขาก็น่าจะยังคงไม่ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะคือคุณและเขาก็อาจจะต้องคงสถานะอารมณ์แบบคุยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเนี้ยจนกว่าคุณจะได้พบคนคนนั้นของคุณนะคะคนที่เป็นคนของคุณจริงๆอ่ะ แต่สำหรับคนคนเนี้ยที่คุณมานึกถึงถามถึงเนี่ยนะคะแม่หมอมองว่าสถานะ ความสัมพันธ์นะมันอาจจะเป็นไปไม่ได้มากกว่านี้ละคือมากสุดอะมากสุดก็คือให้ได้แบบแค่เพื่อนค่ะแค่เพื่อนแค่นี้พอเพราะฉะนั้นก็ต้องขอสรุปเลยนะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะจะมีทาง เป็นไปได้ไหม ถ้าเอาอย่างนี้ละกันถ้าเป็นในสถานะคนรักเนี่ยนะคะอาจจะเป็นไปไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้ให้สถานะคุณในรูปแบบนี้ได้แต่คุณและเขานะคะยังคงความเป็นเพื่อนยังคงสถานะเพื่อนยังคงแบบว่าวนเวียนในชีวิตกันอะไรแบบนี้ได้อยู่จ้านี่ละจ้าก็คือคำตอบนะคะคือบทสรุปของพวกคุณนะคะสำหรับชาว Random นี้จะเป็นยังไงกันบ้างคะพอฟังแล้วพลังงานตรงกันไหมเอ่ยเรื่องราวเป็นยังไงสามารถ พิมพ์คอมเมนต์เล่าให้แม่หมอฟังกันได้นะคะใครอยากเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะก็ทักกันมาได้จ้าตามรายละเอียดที่ให้ไว้ได้เลยนะคะมาปรึกษาหารือมาระบายนะคะเรื่องที่ ขัดข้องหมองใจเรื่องที่คิดไม่ตกอะไรเงี้ยก็มาให้แม่หมอช่วยปลดล็อกได้ค่ะ อย่างน้อยก็มันอาจจะช่วยให้เราสบายใจขึ้นได้บ้างเนาะไม่มากก็น้อยนะคะถ้าไว้ใจก็มาลองมาดูค่ะลองมาเช็คพลังงานส่วนตัวกันดูอะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า